สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องการรับประทานอาหาร การรับประทานอาหารเนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะคะทำไมต้าถึงเน้นย้ำเรื่องการทานมังสวิรัติแล้วก็วีแกน ก็คือการทานผักผลไม้แล้วก็ธัญพืชนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าการทานผักและผลไม้พืชที่เป็นมาจากธรรมชาติเนี่ยมีความสำคัญมากเลย โดยเฉพาะอาหารที่สดใหม่ หรือว่าอาหารที่ไม่มีสารเคมี ไม่มีสารพิษ หรือว่าอาหารที่ปลูกขึ้นเอง โดยที่ว่าไม่มีสารเคมีต่างๆ ผสมลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ ต้าถึงเน้นเรื่องการไม่ทานเนื้อสัตว์ เพราะอะไร เพราะว่ามันมีความสำคัญมากสำหรับทางด้านของการตื่นรู้หรือว่าการตื่นขึ้นของจิตวิญญาณของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าต้าถึงได้โพสต์ทุกวันทุกวันในเรื่องการรับประทานอาหาร หรือว่าโพสต์ในเรื่องตอนเช้าทานอะไร ตอนเย็นทานอะไร หรือว่ามื้อนี้ทานอะไรบ้างนะคะ ทีนี้ มันจะมีชนเผ่าหลายเผ่าพันธุ์นะที่เป็นชนเผ่าที่อยู่ในบนโลกของเรา มันจะมีชนเผ่าที่แปลกประหลาดแล้วก็พิสดารอยู่มากมาย บางชนเผ่าอย่างประเทศอังกฤษก็จะมีชนเผ่าหนึ่งทางด้านตะวันตกของประเทศอังกฤษอะค่ะ จะมีชนเผ่าหนึ่งที่แบบว่าในพิธีรื่นเริงหรือว่างานต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการร้องไห้เพื่อแสดงความยินดี เพื่อแสดงความดีใจแล้วก็มีความสุข แล้วก็จะมีบางชนเผ่าก็ จะให้มีการเต้นรำต่างๆ และบางชนเผ่าก็จะในเรื่องของการกินอาหาร อย่างวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องชนเผ่าของเขาเรียกว่าชนเผ่าฮันซา ฮันซานี่เขาจะอยู่ตรง ประเทศปากีสถานนะคะ ตรงภูเขาหิมาลัยค่ะ ทุกคนหรือว่า หลายคนนะคะ อาจจะเคยได้ยินชนเผ่านี้ที่เขาจะมีอายุยืนถึง 120 ปี หรือว่ามากกว่านั้นนะคะ แต่ว่าอย่างเช่นคนในชนเผ่าฮันซาเนี่ย บางคนก็จะมีอายุเนี่ยอย่าง 60 ปี หรือว่า 70 ปี แต่ว่าเขาเหมือนหนุ่มสาวที่อายุเพียงแค่ 40 ปีแค่นั้นเองค่ะ เหมือน 40 ปี 50 ปี แล้วก็อายุ 80 ปีหรือ 90 ปีเนี่ยเขายังไปทำไร่ทำสวน ยังไปเพาะปลูก ยังไป ทำการเกษตรหรือว่าเดินทางไกล พวกเขาจะอยู่ในที่ ภูเขาที่ราบสูงนะคะ คือภูเขานี่ จะสูงถึง 2,000 กว่าเมตรจากพื้นทะเลนะคะ ทีนี้ กลุ่มคนพวกนี้เขาจะมีอายุยืนมากและไม่เคยเป็นโรคร้ายเลย และไม่เคยเป็นโรคมะเร็งต่างๆด้วย จะไม่เหมือนคนที่อยู่ในเมืองนะคะ คนในเมืองของประเทศปากีสถานเนี่ยเขาจะอายุเฉลี่ยประมาณ 60 กว่าปีหรือว่า 70 ปีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เพราะว่าพวกเขาก็จะเหมือนคนในเมืองทั่วไปนะคะคือทานอะไรโดยที่เขาก็ไม่ได้ระวังมากมายแต่สำหรับชาวฮันซานี่เขาจะแตกต่างจากคนพื้นเมืองหรือว่าในเมืองต่างๆเขาจะแยกตัวออกจาก คนที่อยู่ในเมืองหรือพื้นเมืองเลยเขาจะแยกตัวไปอยู่ทางหุบเขาเขาเรียกว่าหุบเขาที่ราบสูง จะอยู่สูงมากเลยคือแล้วก็ที่นั่นก็จะอากาศเย็นสบายด้วยนะคะและพวกเขาก็จะกินเฉพาะผักและผลไม้สดเพราะว่าที่นั่นจะห่างไกลจากเชื้อเพลิงแล้วก็พวกพลังงานต่างๆพวกเขาก็จะ ทานพวกธัญพืชต่างๆพวกข้าวสาลีหรือว่าข้าวที่เป็น ธัญพืชอะค่ะพวกเม็ดถั่วต่างๆที่เป็นธัญพืชแล้วก็ผักผลไม้ก็จะเป็นผักผลไม้ที่สดใหม่เลยอะค่ะ และชนเผ่าที่เนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ร่าเริงสดใสเบิกบานเขาจะไม่ค่อยคิดอะไรเขาจะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ไม่ค่อยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่ามีเรื่องราวกันเท่าไหร่และก็จะมีคนที่ ชาวต่างประเทศนะคะที่เขาหลงเข้าไปในชุมชนเผ่าของฮันซาเนี่ยฮันซาสะกดเป็นภาษาอังกฤษก็คือ H ตัว H นะคะ H A N ตัว Z แล้วก็ตัว A ฮันซา มาจากประเทศปากีสถานนะคะชนเผ่านี้จากภูเขาหิมาลัยค่ะพวกเขาก็จะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับแสงอาทิตย์อยู่กับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติค่ะ
You want to come with me?
ฮะ I stay here. คือตอนเนี้ยออกมาข้างนอกนะเดี๋ยวถ้าจะเล่าให้ฟัง เรื่องชนเผ่าฮันซานะคะ นี่คือหน้าตาของคนชนเผ่าฮันซาที่อายุ100 กว่าปีนะคะ นี่อายุยืนมากเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ชนเผ่าฮันซาเนี่ยเขาจะเป็นชนเผ่าที่แปลกอันเหลือเชื่อคือเขาจะเป็นชนเผ่าที่ ได้ขึ้นชื่อว่ามีอายุที่แข็งแรงที่สุดในโลกนะคะเนื่องจากว่าเขามีความเบิกบาน แข็งแรงมีชีวิตชีวาพวกเขาจะกินอาหารที่สดใหม่อย่างแอปริคอนแล้วก็เขาก็จะหายใจกับอากาศที่เป็นอากาศบนภูเขาสูงนะคะพวกเขาจึงดูอ่อนเยาว์มากเลยค่ะ แล้วก็พวกเขาก็จะไม่มีใครเจ็บป่วยด้วย ในช่วงปีคศ 1933 คือมันจะมีนักเขียนชาวอังกฤษคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจมส์ฮิลตันนะคะเขาได้หลงเข้าไปในหมู่บ้านของชาวเขาเผ่าฮันซานี่ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างหุบเขาที่เงียบสงบนะคะ ทีนี้ ในภูเขามันก็จะมีลำธารสองสายไหลผ่านแล้วก็ลำธารเนี่ยมันจะเป็นทางที่คดเคี้ยวแต่มันก็ดูเรียบง่ายมากเลย คือหมู่บ้านฮันซาเนี่ยมันจะเป็นดินแดน เหมือนกับสวรรค์บนดินเลยอะค่ะ ทีนี้ มันก็เลยทำให้เจมส์ฮิลตันเนี่ยรู้สึกหลงไหลอย่างลึกซึ้งเลย ถึงขนาดที่เขาเรียกมันว่าเชียงกีล่าเขาก็เลยได้เขียนบรรยายความประทับใจไว้ในหนังสือของเขาที่ชื่อว่า Lost Horizon นะคะ แล้วก็ในปีคศ 1999 คนที่ชื่อเคอิชิโมริชิตะเขาเป็นผู้ก่อตั้งสถาบันสุขภาพวิถีธรรมชาติเขาก็ได้ทำการตรวจสุขภาพของพวกชาวฮันซาที่มีอายุเกิน100 ปีจำนวน129 คนเขาก็พบว่าร่างกายของพวกเขาเนี่ย มีไลโปฟัสซิน ซึ่งเป็นวัตถุที่บ่งบอกถึงความชราอยู่ในระดับที่ต่ำมากเลยทำให้อวัยวะต่างๆของพวกเขาดูอ่อนวัยเมื่อเทียบกับคนที่ในเมืองที่อายุประมาณ50 ปีมันเท่ากับคนที่อายุ50 ปีประมาณนี้ค่ะถึงแม้เขาจะอายุเป็น100 กว่าปีแล้วนะคะ คือในหมู่บ้านแห่งนี้ คนที่อายุประมาณ 60-70 ปีก็ยังไม่ถือว่าแก่นะคะแต่คนที่อายุเกิน100 ปีเนี่ยยังคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็เดินขึ้นเขาได้อย่างสบายๆเลยค่ะแล้วก็พวกชาวฮันซาเนี่ยจะมีอายุเฉลี่ยประมาณ120 ปีเนาะ ฮันซานี่มัน หมู่บ้านฮันซาเนี่ยจะตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศปากีสถานนะคะ ซึ่งเป็นดินแดนที่ล้อมรอบไปด้วยเทือกเขาหิมาลัยอยู่บนภูเขาที่มีความสูงถึง 1,438 เมตรจากระดับน้ำทะเลแล้วก็มีอาณาเขตหรือว่า อาณาจักรอยู่เหนือ แล้วก็ใต้ถึง161 กิโลเมตรจากตะวันออกถึงตะวันตก4 กิโลเมตรแล้วก็จะมีประชากรประมาณ 60,000 กว่าคนนะคะในหมู่บ้านของเขาค่ะ ทีนี้ ในประชากรของเขา 60,000 กว่าคนเนี่ย ในช่วงเวลาที่ 2,000 กว่าปีที่ผ่านมา มาต่อเลยนะคะทุกคนตะกี้แบตเตอรี่อีกเครื่องนึงหมด แล้วก็สุนัขก็เห่าด้วยค่ะ ทีนี้ต้าจะมาพูดถึงเรื่อง ชาว ฮันซาให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะคือชาวฮันซาเนี่ยเขาไม่ได้อยู่เพื่อกิน เขาไม่ได้อยู่เพื่อที่จะกินแต่เขากินเพื่อที่จะอยู่นะคะก็คืออาหารนี่เขาก็จะกินเป็นพวกผักผลไม้สดที่มันไม่ได้ที่จะทำไปใส่เครื่องปรุงหรืออะไรมากมายเขาจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วก็พื้นดินของเขาจะเป็นพื้นดินที่ว่ามาจากธรรมชาติจะไม่มีสารเคมีหรือว่า ยาฆ่าแมลงหรืออะไรต่างๆนี่ไม่มีเลยค่ะแล้วก็ส่วนเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วเนี่ยเขาจะอยู่ 2,000 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยชาวหันษาหรือว่าเผ่า เขาเรียกชนเผ่าหันษาเนี่ยเขาจะไม่อยู่กับ คนในเมืองหรือว่าคนที่อยู่ในเมืองของปากีสถานเขาจะแยกตัวออกไปอยู่ที่หุบเขาของหิมาลัยเลย และก็แต่ปัจจุบันนี้ก็เขาก็จะเข้ามารวมเป็นกลุ่มเดียวกับ ชาวปากีสถานแล้วนะคะ ส่วนชาวปากีสถานเนี่ยเขาจะมีอายุเฉลี่ยก็ประมาณที่อยู่ในเมืองอะนะคะ ก็จะประมาณสัก67 ปี 67 ปีหรือไม่ถึง70เขาก็เสียชีวิตแล้วอะนะคะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ดูแลเรื่องอาหารการกินเท่ากับชาวหันษาที่อยู่ในเขตหุบเขา ทีนี้แต่ว่าคนชาวหันษาที่เผ่าพันธุ์หันษาเนี่ย อายุ100 ปีแต่เขาก็ยัง หนุ่มแข็งแรงเลยมันก็เลยมีคำกล่าวที่บอกว่า you are what you eat ก็คือว่าอยู่ที่คุณทานอะไรเข้าไปนั่นเองค่ะ แล้วก็ชาวหันษานี่เขาจะทานอาหาร2มื้อแค่นั้นเองนะคะก็คือมื้อเช้าแล้วก็ไปทานอีกทีก็คือตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพลบค่ำนั่นเองค่ะแล้วก็มันก็เลยเป็นเรื่องปกติแล้วเขาจะไม่ใส่เครื่องปรุงใดๆในอาหารของเขาเลยมันจะเป็นเครื่องปรุงจากธรรมชาติจริงๆแล้วก็สิ่งที่ชาวหันษามีอายุยืนเนี่ย ทำให้ร่างกายของเขาแข็งแรงมากแล้วมันก็เลยมีสิ่งที่ประหลาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเขาอายุ60ปีแต่เขาสามารถที่จะมีลูกได้โอ้มันเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากเลยพวกนักวิทยาศาสตร์หรือว่าชาวยุโรปต่างๆเนี่ยเขาตะลึงมากกับเรื่องนี้ค่ะ และวิถีชีวิตของพวกเขาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเกษตรกร แล้วก็จะทำไร่ทำนาทำสวนกันไปเพาะปลูกของเขาตามธรรมชาติแล้วเขาก็จะกินอยู่อย่างเรียบง่ายแล้วก็แบบธรรมชาตินะคะ และสิ่งที่แปลกประหลาดมากก็คือคนในชุมชนแห่งเนี้ย จะไม่มีใครป่วยเลยจะไม่มีเป็นโรคมะเร็งหรือว่าเป็นโรคความดันหรือว่าเป็นโรคต่างๆเหมือนในปัจจุบันที่เป็นโรคเบาหวานความดันเนาะคนส่วนใหญ่ที่เป็นโรคเกาต์ โรคเขาเรียกว่าโรคเรื้อรังโรคติดต่อเรื้อรังหรือว่าโรคไม่ใช่สิเขาเรียกว่าโรคเรื้อรังสำหรับคนแก่ค่ะพวกโรคเกาต์โรคความดันโรคมะเร็งต่างๆและทีนี้มันจะเป็นที่แปลกประหลาดใจมากสำหรับคนทั่วไปก็คือว่าชนเผ่าเนี่ยเขาอายุ90ปีแต่ว่าร่างกายแล้วก็หน้าตาของเขาเหมือนอายุแค่40ปี50ปีเองค่ะขนาดเขาอายุ90แล้วนะคะแล้วก็เขาจะไม่ค่อยเป็นโรคอะไรเลยถ้าเกิดเป็นโรคก็เป็นน้อยมากแทบจะไม่มีใครที่ป่วยหรือว่าเข้าโรงพยาบาลเลยเขาจะมีร่างกายที่แข็งแรงร่าเริงสดใสใช้ชีวิตที่เรียบง่ายไม่มีการที่จะมาพูดถึงเรื่องคนนู้นคนนี้เขาจะรักกันปรองดองกันแล้วก็อยู่กันอย่างสงบและมีความสุขมากเลยค่ะ และผลจากการวิจัยเขาก็จะพบว่าชาวหันษาเนี่ยเขาจะกินอาหารที่เป็นมังสวิรัติแล้วก็เป็นผักผลไม้เป็นหลักแล้วก็ธัญพืชและเขาจะไม่ทานอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์เลยเพราะว่าเขารู้ว่าเนื้อสัตว์นั้นมันมีแคลอรี่หรือว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายเพียงแค่ 1.5% เท่านั้นค่ะเขาเรียกว่าแคลอรี่ที่ให้ประโยชน์แก่ร่างกายเพียงแค่ 1.5% น่ะ เขาจะกินอาหารก็พวกข้าวสาลีแล้วก็พวกข้าวฟ่างต่างๆและเขาก็จะเอาไปผสมกับธัญพืชก็คือพวกถั่วพวกเผือกพวกมันพวกถั่วต่างๆแล้วก็ที่ผลไม้ที่เขาจะกินก็คือมันเบอร์รี่แล้วก็แอปริคอนค่ะ และเขาก็จะเอาพวกข้าวสาลีแล้วก็ข้าวฟ่างเนี่ยนะคะไปผสมกับพวกถั่วปักอ้า แล้วก็ถั่วบดถั่วเหลืองต่างๆแล้วก็จะมีถั่ว เขาเรียกว่าถั่วลันเตาแล้วเขาก็จะไปบดเขาเรียกว่าเป็นแป้งอะค่ะผสมกัน ข้าวฟ่างข้าวสาลีไปผสมกับพวกถั่วต่างๆธัญพืชเพื่อว่าเป็นแป้งที่เขาเรียกว่า จาปาตีค่ะและจาปาตีเนี่ยเวลาที่เขา เมล็ดถั่วหรืออะไรเขาก็จะไม่เอาเปลือกออกด้วยนะเขาจะกินทั้งเปลือกกินทั้งเมล็ดเลยค่ะ ส่วนน้ำดื่มเนี่ยเขาจะเลือกดื่มน้ำที่มาจากธรรมชาติ พวกน้ำฝนน้ำแร่น้ำตกน้ำจากลำธารหรือว่าน้ำที่มาจากธารน้ำแข็งต่างๆที่มันละลายแล้วอะค่ะทีนี้พวก คือมันจะเป็นน้ำที่ไหลออกมาจากหุบเขาหรือว่าน้ำจากธรรมชาติที่เขาเอามาใช้ในการเพาะปลูกด้วยนะคะพวกน้ำพวกนี้มันจะมีประโยชน์ต่อร่างกายคือน้ำที่มาจากธรรมชาติจริงๆเลยค่ะ ส่วนปุ๋ยต่างๆเขาก็จะไม่ใช้ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยที่เขาแบบเป็นปุ๋ยวิทยาศาสตร์หรืออะไรเขาจะไม่ใช้แต่เขาจะใช้ปุ๋ยที่มาจากธรรมชาติพวกเศษผักเศษใบไม้ต่างๆแล้วก็เอามาผสมคลุกเคล้ากันนะคะเขาเรียกว่าปุ๋ยจากธรรมชาติ เขาเรียกว่าปุ๋ยหมักที่มันไม่มีการปนเปื้อนจากสารเคมีแล้วก็มีแร่ธาตุต่างๆอยู่ในนั้นมากมายนะคะแล้วคนพวกนี้เขาก็จะใช้ชีวิตแบบเป็น ร่าเริงสดใส แล้วก็เป็นคนร่าเริงสดใสใช้ชีวิตหัวเราะไปวันๆอยู่กับปัจจุบัน คือคนที่เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นคนร่าเริงสดใสแล้วก็มีพลังงานบวกเขาจะไม่มีพลังงานลบหรือว่าความขัดแย้งเข้ามาใน ชีวิตของเขาเลยคนที่นี่เขาจะรักกันทีนี้ มันก็เลยมี การวิจัยว่าคนที่นี่นะเขาจะไม่มีคนที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าโรคเขาเรียกว่าโรคประสาทหรือว่าจิตโรคจิตโรคประสาทจะไม่มีเลยค่ะแล้วก็พวกโรคหัวใจโรคอะไรต่างๆจะไม่มีเลยในชนเผ่าหันษาเนี่ยค่ะแต่ว่าคนปัจจุบันเนาะจะเป็นกันเยอะก็คือว่าทานเนื้อสัตว์มันก็เลยจะทำให้เป็นโรคหัวใจโรคความดันโรคเกาต์หรือว่าเพราะว่าเนื้อในเนื้อสัตว์มันจะมีทั้งไวรัสแบคทีเรียแล้วก็พยาธิด้วยมันมีผลเสียต่อร่างกายมากมายเลยนะคะแล้วก็มันเป็นเนื้อสัตว์นี่มันจะเป็นอาหารที่เขาเรียกว่าอาหารที่มีความหนาแน่นสูง ก็คือเป็นพลังงานหนัก แล้วก็เป็นพลังงานต่ำเป็นพลังงานด้านลบนั่นเองต้อยถึงบอกเสมอว่าเฮ้ยหยุดทานเนื้อสัตว์กันนะเนาะถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงการทานเนื้อสัตว์ให้มากที่สุดถ้าเป็นไปได้อะค่ะ ชนเผ่าฮันซานี่จะได้ชื่อว่าเป็นชนเผ่าที่มีความแข็งแรง แล้วก็สุขภาพดีที่สุดในโลกเลย เพราะว่าเขาจะเข้าหาธรรมชาติ ตอนเช้ามาเขาจะเป็นคนขยันมากเลย เขาจะไม่ขี้เกียจหรือว่านอนดูทีวีหรืออะไรไม่ เขาจะตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็จะออกไปทำสวนทำไร่ทำนาของเขาเข้าหาธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติตลอดเวลาทำให้ร่างกายเขาสดชื่นแล้วก็แข็งแรง แล้วก็เชื่อมต่อกับธรรมชาตินั่นเองค่ะ และวิถีชีวิตของเขาที่เขาทานมังสวิรัติแล้วก็พืชผักผลไม้เป็นหลักเนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่ทำให้พวกเขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็อุดมไปด้วยแร่ธาตุอาหารต่างๆ ด้วยเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับที่เราจะนำมาใช้สำหรับคนที่ต้องการที่จะมีชีวิต และก็สุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ให้ทานมังสวิรัติกัน แล้วคนที่นี่ที่สำคัญคือเขาจะไม่ชอบยุ่งกับ คนในเมืองหรือคนอื่นๆที่อยู่มาจากในเมือง เขาจะชอบอยู่อย่างสันโดษแล้วก็ชอบอยู่อย่างเงียบสงบ อยู่กับธรรมชาติ ก็เลยทำให้เขามีชีวิตที่ ร่างกายสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีจิตใจที่ดี และสิ่งนี้นะคะมันก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่า การทานมังสวิรัติหรือว่าการทำจิตใจให้ร่าเริงสดใส แล้วก็การเข้าหาธรรมชาติกินอยู่อย่างธรรมชาติเนี่ยทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและอายุยืนขึ้นได้นั่นเองค่ะ จริง ๆ แล้วมนุษย์สามารถมีอายุได้เป็นพันๆปี และตอนนี้ ถ้าเกิดเราทานอาหารที่มีประโยชน์ทำร่างกายให้เป็นบวก จะทำให้เราDNA ของเราเพิ่มสูงขึ้น และยิ่งเรานะ ได้ทำสมาธิเข้าหาตัวตน higher self ของเรา ฝึกจิตของเราก็จะทำให้เราเนี่ย มีจิตใจที่ ดีขึ้นแล้วก็ DNA ของเราได้รับการอัปเกรด ร่างกายของเราได้รับการอัปเกรด เซลล์ต่างๆ มันก็ทำงานดี เซลล์ที่เหี่ยวเฉา มันก็จะตื่นขึ้นมา แล้วมันก็จะเป็นเซลล์ที่แข็งแรงทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงไปด้วย และตอนนี้ก็คือโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะ เข้าสู่ยุคทองใหม่ ทุกคนก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นอายุยืนขึ้น ขอให้วันนี้แคทต้อยต้องพูดแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จาก Boos Day ค่ะ ขอให้ทุกคนมีอายุยืนแล้วก็สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ด้วยรักค่ะจาก Boos Day ค่ะ